สวัสดีครับผมมีตัวหัวฉีดพ่นยาของแบรนด์Nagataนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นเลยตัวผมเองผมตามหามานานมากแล้วนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพวกสามรูเรียงหรือห้ารูเรียงปกติทั่วๆไปที่เขามีจำหน่ายในท้องตลาดส่วนใหญ่พวกข้อต่อพวกนี้มันจะไม่ค่อยทนทานมันจะมีการรับแรงดันบาร์ของเครื่องพ่นยาไม่ว่าจะเป็นสะพายหลังหรือพวกปั๊มสามสูบอะไม่ค่อยไหวผมก็เลยไปตามหามาแล้วก็ได้มาเป็นของแบรนด์Nagataทั้งสามรุ่นเนี่ยมันก็จะมีรุ่นสามรูเรียงนะครับแล้วก็จะมีรุ่นห้ารูเรียงอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นห้ารูเรียงเหมือนกันแต่ระยะของความกว้างของตัวระยะช่องเนี่ยสำหรับรุ่นนี้มันจะเป็นระยะความห่างมันจะอยู่ที่สามสิบสามมิลส่วนตัวนี้มันระยะห่างประมาณสองร้อยสี่สิบมิลถามว่าด้ามสำหรับหัวฉีดพ่นยาของNagataทั้งสามรุ่นเนี่ยมันเหมาะกับงานประเภทไหนก็ต้องบอกว่ามันเหมาะกับงานที่เราจะกำจัดวัสดุกำจัดแมลงกำจัดเชื้อราพวกนี้นะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างให้เห็นคร่าวๆนะครับคือถ้าเป็นอย่างนาข้าวเนี่ยพวกเพลี้ยกระโดดพวกหนอนกอพวกนี้นะครับมันอยู่ข้างใต้เวลาที่เราใช้หัวฉีดตรงๆฉีดไปละอองมันก็หล่นมาบางทีมันก็ถึงบ้างไม่ถึงบ้างเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราฉีดยากำจัดเชื้อโรคยากำจัดแมลงทำไมมันถึงไม่ค่อยได้ผลดีเท่าไหร่แสดงว่ายามันใช้ไม่ได้แต่จริงๆแล้วอ่ะบางอย่างอ่ะบางทีเราลืมไปว่าการเลือกใช้หัวฉีดพ่นยาให้มันตรงกับงานมันก็มีผลทำให้ฤทธิ์หรือประสิทธิภาพในการโดนตัวของแมลงหรือโดนเชื้อโรคเชื้อราพวกนี้มันอาจจะไม่ได้ดีมากแต่สำหรับตัวทั้งสามรุ่นของNagataนะครับหัวฉีดเวลาเราฉีดพ่นไปมันจะฟุ้งลงมาทำให้ละอองมันฟุ้งลงไปใต้ต้นหรือว่าใต้กอได้ดีกว่าหรือบางท่านเอาไปฉีดยาฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินใช้หัวฉีดตรงธรรมดาละอองบางทีก็ลงไม่ดีลงดีมั่งลงไม่ดีบ้างแต่สำหรับตัวนี้มันจะฟุ้งกระจายและเป็นละเอียดฝอยได้ดีแล้วก็แทรกซึมเข้าต้นพืชได้ดีทำให้ฤทธิ์ในการใช้สารกำจัดแมลงหรือสารกำจัดเชื้อโรคพวกนี้นะครับส่งผลทำให้ออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นนะครับผมเองก็อยากจะแนะนำให้สำหรับลูกค้านาข้าวหรือว่าลูกค้าที่ต้องการไปฉีดผักต่างๆตัวหัวฉีดทั้งสามรูเรียงแล้วก็ห้ารูเรียงของNagataลองใช้กับเครื่องพ่นยาของแต่ละท่านได้เลยนะครับแล้วก็ลองสังเกตดูในอัตราการผสมยาที่เท่าเดิมแต่การออกฤทธิ์ดีกว่าเดิมไม่เชื่อลองดูตัวนี้ผมกล้า confirm ได้เลยว่ามันจะส่งเสริมการพ่นยาของเราได้ดีขึ้นสำหรับท่านไหนที่จะเอาไปใช้กับด้ามพ่นยาของท่านเองก็อาจจะต้องซื้อตัวข้อต่อแปลงเกลียวไปเพิ่มด้วยแต่สำหรับท่านไหนที่ใช้เป็นของญี่ปุ่นอยู่แล้วไม่ต้องแปลงเกลียวใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็จะมีลำกล้องสองแบบให้ลูกค้าเลือกใช้ลำกล้องตัวนี้ผมจะแนะนำให้ใช้กับตัวสามรูเรียงตัวนี้มากกว่าสำหรับท่านไหนที่จะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็จะเป็นลำกล้องของNagataเหมือนกันมันก็จะมีความแข็งแรงมากกว่าสำหรับผมผมเองผมจะแนะนำให้ใช้กับตัวพวกห้ารูเรียงสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถที่จะสั่งซื้อเข้า